มาดูเรื่องของคนครอบครัวเดียวกันกันบ้าง คดีนี้ผู้ก่อเหตุเป็นน้องชายนะฮะที่ไปยิงพี่สะใภ้ของตัวเองเสียชีวิต แต่ครอบครัวนี้ไม่ใช่ประชาชนคนทั่วไป เป็นครอบครัวของนักการเมืองท้องถิ่นครับ และจนถึงวินาทีนี้คนในครอบครัวก็ยังไม่เปิดเผยถึงสาเหตุความขัดแย้งที่เกิดขึ้นครับ ไปดูความคืบหน้าคดีนี้กันหน่อยนะครับ เกิดขึ้นที่สุราษฎร์ธานีครับ ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้เนี่ยเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดติดหน้ารถยนต์คันหนึ่ง บันทึกภาพขณะชายคนหนึ่งเนี่ยเดินลงจากรถก่อนจะใช้ปืนประกบยิงเจ้าหน้าที่อบจ.ซึ่งเจ้าหน้าที่คนนั้นเป็นภรรยาอดีตรองนายกอบจ.สุราษฎร์ธานีแล้วก็มีศักดิ์เป็นพี่สะใภ้ของพี่ชายแท้ๆของตัวเอง ก็ก่อเหตุเสร็จนะครับ เจ้าหน้าที่หญิงคนนี้ก็เสียชีวิตกลางสี่แยกไฟแดงสวนหลวงตำบลบางกุ้งอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานี ส่วนผู้ก่อเหตุเสร็จก็กลับขึ้นรถเมื่อ2วันก่อนนี้เองครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ทำให้คนในพื้นที่ตกอกตกใจนะครับหลังจากก่อเหตุตำรวจก็ใช้เวลาไม่กี่ชั่วโมงครับในการสืบสวนสอบสวนเพราะว่ามีหลักฐานเป็นกล้องวงจรปิดเมื่อสักครู่นี้ก็สามารถที่จะจับกุมตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีได้ก็จับกุมได้ทั้งตัวผู้ก่อเหตุนะครับแล้วก็อาวุธในครอบครองรวมไปถึงปลอกกระสุนขนาด9 มม.ที่ใช้แล้ว1ปลอกกระสุน9 มม.ที่ยังไม่ได้ใช้อีก1นัดก็รวบรวมไว้เป็นหลักฐานในการยื่นขอศาลอนุมัติหมายจับ ตอนนี้ผู้ก่อเหตุพยายามจะหลบหนีครับแต่ถูกจับได้ในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและไตร่ตรองไว้ก่อนแล้วก็ข้อหาอื่นอีกหลายข้อหาเบื้องต้นผู้ต้องหายังให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหานะครับแต่ทั้งนี้ตำรวจแล้วก็สามีของผู้เสียชีวิตเนี่ยยังไม่ยอมเปิดเผยถึงรายละเอียดความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในครอบครัวครับ